รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ก็วันนี้วันที่ 4 ครับ ก็เดี๋ยวรีบเข้าหน่อยเนี่ย ตี 5:55 เลขกำลังสวยก็ หวังว่าจะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน <laughs> ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันนะโน้ต
ครับผม วันนี้นอนสบายนอนเต็มอิ่มมาแล้ว
โอ้โหอากาศเย็นมากเช้านี่เสียงเปลี่ยนเลย
ลุย
ก็เดี๋ยวเย็นเจอกันครับ เอาเดี๋ยวรูปมาฝาก <laughs> ไปจริงเลยนะ
ไปจริงเลยนะพี่เจอกัน
เจอกันครับเชิญ
พวกเรายังทำงานอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า Huaykakaeng ครับติดตามดูวิถีชีวิตของสัตว์ป่าหลากหลายที่เดินเข้ามากินน้ำกินแร่ธาตุตามโป่งต่างๆนะครับ การซุ่มถ่ายผ่านมา 3-4 วันก็ได้ปริมาณงานที่คืบหน้าไปพอสมควรทีเดียว ขณะที่ทีมงานเผชิญทั้งอากาศร้อน แล้วก็ฝนตกหนักนะครับทั้งกลางวันกลางคืนครับเป็นอุปสรรคที่จะต้องเจอสภาพแบบนี้ต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะครับ ตลอด 3-4 วันผมคิดว่ามีความคล้ายคลึงบางอย่างกับการทำงานในทริปที่แล้วที่ดอยหลวงเชียงดาวก็คือแต่เช้ามืดพอเริ่มมีแสงเนี่ยเราเดินเข้าไปจุดซุ่มใช้ชีวิตอยู่นั้นทั้งวัน เพื่อดักถ่าย สัตว์ป่า แล้วก็อยู่จนกระทั่งแสงหมดถึงได้เดินกลับมาที่แคมป์แล้วก็ใช้ชีวิตต่ออยู่ในแคมป์นะครับลักษณะการทำงานคล้ายคลึงกันโดยเฉพาะในช่วงเวลาของการใช้เวลาเกือบทั้งหมดเนี่ยอุทิศเวลาไปกับการนั่งซุ่มถ่ายสัตว์ป่าที่ซุ้มบังไพรต่างๆนะครับ ผมก็พบว่าในส่วนที่คืบหน้าคือเรื่องของภาพที่ได้มาสำหรับเอาไว้ทำสารคดีมาเล่าให้ฟังในตอนสุดท้ายของทุกเดือนนะครับสำหรับทุกทริป แต่ว่าภาพรายวันที่เกิดขึ้นเป็นส่วนของเบื้องหลังเนี่ย หลายท่านก็อาจจะรู้สึกว่ามันจืดชืดไปหน่อยเพราะว่าอยู่ในซุ้มบังไพรไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไรนะครับเราต้องใช้สมาธิทั้งหมด ไปกับการเฝ้าดูว่าเมื่อไหร่จะมีสัตว์ปรากฏตัวมาให้เราถ่ายภาพบ้าง เพราะฉะนั้นเวลาทั้งหมดเนี่ยอย่างผมนั่งอยู่กับคุณโน้ตเมื่อวานนี้บางทีก็แอบงีบหลับนะฮะเพราะว่าอากาศมันกล่อมเรามากเหลือเกิน บางทีก็ไม่ค่อยมีอะไรทำนะฮะมันก็ดูเป็นกิจกรรมช่วงกลางวันที่ค่อนข้างจืดชืดแต่นั่นคืองานที่ต้องใช้ความอดทนสูงมากของช่างภาพสัตว์ป่านะครับโดยเฉพาะอยู่ในซุ้มบางไพรแบบเมืองไทย
ตอนนี้หมอกเยอะมาก กำลังรอดูเนี่ยมีตัวอะไรมาลงถ้ามีอะไรลงเนี่ยสวยมาก รอดูต่อไป
วันนี้ก็เลยคุยกับทางคุณบารมีกับคุณโน้ตช่างภาพรับเชิญนะครับ บอกว่าวันนี้บารมีกลับไป แยกกันไปทำงานนะครับอยู่ในส่วนที่เป็นซุ้มบังไพรเพื่อเพิ่มจำนวนของสัตว์ป่าที่จะถ่ายได้แต่ละวัน คุณโน้ตวัชรบูลก็จะนั่งอีกซุ้มหนึ่งได้อีกมุมภาพหนึ่งเอามาประกอบกันในสารคดีของเราขณะที่วันนี้ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมพาดูเรื่องของวิถีชีวิตพวกเราที่เข้ามาอยู่กลางป่าเป็นยังไง รอบที่แล้วได้เห็นแคมป์พักแรมของเราบนดอยหลวงเชียงดาว รอบนี้ก็จะนำชมส่วนของการใช้ชีวิตการปรับตัวให้เข้ากับพื้นที่ลักษณะของการตั้งแคมป์ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลายเรื่องของแหล่งน้ำต่างๆนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ที่กรุณามาช่วยนำทางแล้วก็อยู่เฝ้าพวกเราด้วยมีเทคนิคมากมายในการใช้ชีวิตอยู่ในป่าซึ่งน่าสนใจทีเดียวครับองค์ประกอบเล็กน้อยพวกนี้มีส่วนสำคัญมากที่ทำให้งานของ ช่างภาพในการอยู่ในแคมป์เนี่ยเพื่อเตรียมตัวเข้าพื้นที่ในซุ้มแต่ละวันเนี่ย ส่งผลมากๆเรื่องของอาหารการกินการเตรียมตัวต่างๆแต่ละวันซึ่งก็เป็นเรื่องที่คิดว่าน่าสนใจและก็มีความสำคัญทีเดียววันนี้จะพาดูแคมป์ของเราเป็นอันดับแรกครับเดี๋ยวตามไปได้เลยครับ แคมป์พักแรมของเรานะครับ5คนทีมงานทั้งหมดเลยนะครับรวมเจ้าหน้าที่นำทางแล้วก็ใช้ชีวิตกันอยู่ในนี้หลายคืนนะครับติดต่อกัน จุดนี้อยู่ห่างจากจุดที่นั่งซุ้มบังไพรก็ประมาณกิโลกว่าๆนั่นคือทุกเช้ามืดจะต้องเดินทางจากตรงนี้ไปประมาณ1,000 กว่าเมตรเพื่อเข้าไปอยู่จุดซุ่มนะฮะกลางวันหรือว่าช่วงเย็นก็จะกลับมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นะครับหลังจากเสร็จจากทำงานกินข้าวแล้วก็นอนค้างที่นี่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบๆข้างในฮะ วิธีนอนนะครับก็แล้วแต่สะดวกเลยฮะของใครของมัน ผมก็จะนอนเต็นท์บางคนก็คุณโน้ตอยู่ทางนู้นนะครับเป็นนอนการนอนเปลนะครับเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้อันนี้คุณบารมีกับน้องหนุ่มช่างภาพเบื้องหลังถนัดนอนเปลข้อแตกต่างก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปนะครับช่วงนี้อาจจะอากาศร้อนนะครับโดยประมาณเฉลี่ยต่อวันเนี่ยการนอนเปลก็จะทำให้อากาศมันโปร่งๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นมุ้งอยู่ข้างในด้วยก็เวลาลมพัดมาก็นอนเย็นสบายหน่อยนะครับส่วนเต็นท์ก็จะใช้เก็บสัมภาระต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของอุปกรณ์กล้องก็ดีแล้วก็แล็ปท็อปที่เอาไว้เช็คงานรายวันนะครับก็ต้องถูกปกป้องกันหน่อยเดี๋ยวพาไปดู flysheet เปลของบารมีดีกว่าตรงนี้ชัดเจนหน่อย นี่คือบ้านของ <laughs> ช่างภาพ นะ <laughs> ครับใช้ชีวิตนู้นทุกคืน เปลเนี่ยช่วงนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดฝนนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วการกาง ขึงเปลนอนทุกคืนเนี่ยสิ่งสำคัญก็ต้องมีหลังคาเรียกว่า fly sheet นะฮะ ขนาดจะต้องครอบคลุมบริเวณที่กางเปลทั้งหมดเลยอันนี้คลุมได้ถึง2เปลติดกันเลยนะครับข้างล่างนี่ก็จะโปร่งๆหน่อยแล้วก็วางของได้ มี ปัญหาเรื่องหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ในการเข้ามาพักในป่าด้วยการนอนเปลคือเวลาที่ฝนตกเนี่ยนะฮะ น้ำต่างๆเนี่ยถ้าอยู่บน fly sheet จะไหลไปตามทางลาบตามแรงดึงดูดของโลกเลยนะครับ ลงพื้นนี่ไม่เป็นไรนะฮะจุดสำคัญอยู่ตรงที่ ต้นไม้ที่เราผูกเปลนะครับน้ำเวลามันไหลมาเนี่ยมันจะมากองรวมกันแล้วก็ไหลตามสายนี้เข้ามา สุดท้ายมันจะไปพบกับร่างกายของเราที่นอนอยู่ในเปลนะครับมันไหลตามเชือกเข้าไป นะฮะมีเทคนิคในการแก้ไขคือใช้พวกนี้นะครับจะเป็นตัวดึงน้ำลงข้างล่างได้เรียกว่าดักทางไว้ก่อน นะครับแต่เห็นชัดที่สุดคือประสบการณ์แล้วก็ ความเชี่ยวชาญของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่ออกเดินลาดตระเวนเนี่ยก็ใช้วิธีนอนเปลกันบ่อยๆนะครับมีเทคนิคหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะวิธีจัดการกับน้ำที่ไหลมาแต่ละคืนเนี่ยน่าสนใจมากเลยเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่เหล็กเส้นธรรมดาเลยนะครับแต่เป็นภูมิปัญญาที่ดีมากเลยอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะฮะน้ำเวลาฝนตกเนี่ยหนักๆก็จะไหลมาตามนี้เชือกนี่ก็ดูดน้ำพอสมควรนะครับเพราะมันอมน้ำจนอิ่มตัวแล้วน้ำที่เหลือก็จะไหลมา ไหลมาพอมาเจอตรงนี้ฮะห่วงเนี่ยจะช่วยคัดน้ำแล้วก็ลงข้างล่าง นะครับ ลงข้างล่างไปทำให้การนอนของเราเนี่ยนอนได้อย่างปกติสุขหลายวันนี่เป็นภูมิปัญญาที่น่าสนใจมากนี่ก็ทำเองนะฮะ เสร็จจากตรงนี้เห็นบรรยากาศแล้วนะครับในแคมป์ของเรา อ๋อเดี๋ยวผมพาไปดูโต๊ะประชุมหน่อยอันนี้สำคัญ ตรงนี้ครับ ระวังมด <laughs> แถวนี้ไฮเวย์มดเยอะมากนะครับ โต๊ะนี้เอาไว้จริงๆเป็นบริเวณที่เจ้าหน้าที่ พิทักษ์ป่าของ Huaykakaeng หน่วยลาดตระเวนทั้งหลายเขาก็เดินตามเส้นทางต่างๆนะครับเพื่อออกสำรวจ ทุกทีนึงก็10 วันใช้ชีวิตอยู่กลางป่าเพราะฉะนั้นก็มาทำให้ชีวิตมีความสะดวกขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งเวลาอยู่กลางป่าแล้วก็นอกจากเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนเนี่ยเจ้าหน้าที่ จากหน่วยวิจัยต่างๆนะครับที่เข้ามาทำเรื่องของพันธุ์พืชเรื่องของสัตว์ป่าสภาพแวดล้อมเนี่ยก็มาใช้ที่พักบริเวณนี้เหมือนกันนะครับเราก็ทำเรื่องขออนุญาตเข้ามาใช้ โต๊ะนี้ก็เอาไว้ ทำกับข้าวประชุมกินข้าว ถกเถียงสารพัดอยู่นี้หมดเลยนะครับแล้วก็มีตัวเล็กเอาไว้ผัดแกงทอดอะไรต่างๆด้วย ก็นี่ถือว่าเป็นความสะดวกที่ดีที่สุดที่ตั้งแคมป์อยู่ในผืนป่าแห่งนี้ มีคอลัมน์ full shot นะครับที่ปกติจะคุยกับคุณบารมี วันนี้ถือโอกาสขอภาพ full shot เด็ดๆจาก Huaykakaeng จากโน้ตวัชรบูลมีภาพอะไรมาเล่าให้เราฟัง
ภาพนั้นภาพเสือโคร่ง
เสือโคร่ง
พี่น้องกันน่าจะพี่น้อง
อ่า
เป็นน่าจะประมาณวัยหนุ่ม
อืม
น่าจะไม่โตเต็มวัยเล่นกันตรงเนี้ย
อืม อันนี้คือบริเวณที่ห้วยแม่ดี
ข้างหลังเนี้ยตรงสามแยก
Huaykakaeng มาเจอกันเขาเรียกสามศพนะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นทริปที่แบบ เกินฝันพี่มันเป็นยิ่งกว่าความฝันน่ะคืออารมณ์ตอนที่ได้ภาพนั้นผมดีใจเหมือนตอนผมเอนทรานซ์ติด
อ่า อืม
เหมือนตอนได้เข้าทำงาน
ถ่ายเสือโคร่งในครั้งแรก
ครั้งแรก
ครั้งแรก
ในธรรมชาติคือ
อ่า
สงกรานต์สักปี 2-3 ปีมาแล้วล่ะก็มาเที่ยวกันอย่างเงี้ยแล้วโอ้โหผมแบบตัวนำฝนฝนตกทั้งวันอ่ะ
อ่า ครับ อืม
แล้วใจหนึ่งก็แบบต้องคิดถึงแฟนว่าอยากกลับแล้วเพราะมันไม่ได้ถ่ายรูปอะไรเลยไปนั่งที่โป่ง
อืม อืมอืม อืม
2-3 ที่แถวๆเนี้ยก็ไม่ได้
อืม อืม
เซ็งมากกินข้าวเช้าแพ็คของแหละ
ช่วงนั้นฝนตกอ่ะ
ฝนตกฮะฝนตก
แล้วดูในภาพแสงมันสวย
ไม่ หมายถึงว่าก่อนหน้า
อ่า
นั้น 4 วันตกทุกวัน
อ่า 4 วันตกทุกวันอืม
แล้วแบบแต่ก่อนมันก็ไม่มีไฟฟ้าไม่มีโซลาร์เซลล์พี่มันก็นั่งเหงือบฝนทำอะไรไม่ได้อ่ะ
ครับ อ่าอ่า
ก็เนี่ยเก็บของเนี่ยกล้องก็วางไว้แถวเนี้ยวางใส่ขาตั้งไว้
นี่คือวันกลับ
มันกลับ
โอ้จะกลับบ้านอยู่แล้ว
จะกลับอยู่แล้ว แล้วสักพักก็เอาวะมันมีกวางข้ามน้ำ2ตัวก็คิดในใจ
ครับ ครับ
ไม่มีรูปสัตว์อะไรก็ถ่ายกวางข้ามน้ำอะไรกัน
อ่าอ่า
มันก็เดินข้ามสักพักมันตกใจ
อืม กวางตกใจ
กวางก็ร้องขึ้นมามันวิ่งหนีเลย
อ่า
เอาแล้วเว้ยต้องมีตัวอะไรออกมาไว้สักพักที่มันเหมือนความฝันน่ะ พี่บอกเสือโคร่งฮะเสือโคร่งพี่ก็ตาดีกับผมยังไม่เห็น
อ่า อืม
มันค่อยๆออกมาจากไอ้ก่อไอ้ต้นพงข้างหลังปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมา2
อืมอืม
ตัว
อืม
ผมใช้ตอนนั้นใช้กล้อง EOS 50D นี่เก่าแล้ว
50D อ่า
ผมกดเลย คือมันไกลมากจนแบบระยะโฟกัสมันค่อนข้างจะชัดทั้งภาพแล้วอะ
อ่า
กดไปเรื่อย buffer เต็ม8รูปก็รอ1 2 3 4ก็คิดในใจเฮ้ยเร็วเร็วเร็วกดไปเรื่อยกดไปเรื่อยกดจนแบบ
ครับ ครับ ใส่ยับเลย
กดไปเรื่อยๆอ่ะพี่คือไม่ได้อะไรเลยแต่โชคดีเขามาอยู่นานเขาอยู่เกือบ5
อ่า
นาที
โอ้โห
เล่นกัน
อืม
สักพักตัวหนึ่งเหนื่อยนอนแช่น้ำไอ้ตัวเดินผ่านนอนแช่น้ำรอดูแล้วก็ลุกขึ้นมาเล่นกันสักพัก
อืมอืม อืม อืมอืม อืมอืม
เต็มที่แล้วก็เดินจากไปโหผมแบบ
อืมอืม อืม
กอดพี่ <laughs> ผมก็ดีใจเลย
<laughs> จากทริปที่ไม่น่าจะมีอะไรให้จดจำแล้วนะ
ไม่ดีใจเลยใช่
ใช่ไหม
หลังจากนั้นก็ไม่เคยได้
<laughs> มันยากมากนะถ่ายสักโครงยากมาก
โชคดีเป็นความโชคดีเจ้าป่าเจ้าเขาพี่
ครับ ครับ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 
คือก็อาจจะท่านเห็นเจตนาของเราอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงภูเพีย วันนี้นะครับมี ทีเด็ดจากแขกช่างภาพรับเชิญพิเศษโน้ตวัชรบูรณ์วันนี้พามาดูอะไรครับ
กล้องดักถ่ายภาพอัตโนมัติครับ หรือ Camera Trap ที่เราเรียกกัน
Camera Trap
แต่ว่าเป็น
ครับ
DSLR
ครับครับ
ก็คือใช้กล้องที่เราใช้ถ่ายรูปนี่แหละมาลองทำดู
อืม อืม
ไทยประดิษฐ์ครับ
อืมอืม
เป็นผลงานของพี่ผมคุณกันพี่กันนะครับ
ครับ คุณกันพี่กันครับพี่กัน
เป็นอัจฉริยะด้านการเซตวงจร
<laughs> เสียนว่าเราปกติเราทิ้งกล้องพวกนี้ไว้ในจุดที่เราขออนุญาตเรียบร้อยละ
ครับ ครับ
เพื่อศึกษาพฤติกรรมของสัตว์เวลาที่เราถ่ายเขาตัวเจอตัวยากมากๆนะครับเจอตัวยากมาก
ใช่ครับ คือบางทีอย่างเสือโคร่งอย่างเงี้ยเราก็ดูได้ว่า
ๆอืม
พื้นที่แถวเนี้ยตัวไหนครอบครอง
อืม อืมอืม
อาณาเขตเป็นยังไง
อืม
ระยะหากินเท่าไหร่ แล้วก็
อืม
คือเวลาถ่ายเนี่ยเราก็จะดูจำแนก
อืม
ตัวได้จากลายของมัน
ครับ ครับครับ
อะไรเงี้ยครับ
ครับลายเสือโคร่งก็เหมือนลายนิ้วมือของคนเรา
ใช่ครับ
จำแนกเป็นตัวได้เลยนะครับก็จะมีประโยชน์มากๆเลยเอามาดูวิธีการติดตั้ง Camera Trap กล้องดักถ่ายคุณโน้ตครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายโน้ตไปด้วย
นี้เป็นตัวกล้องนะครับ ก็เป็น DSLR อันนี้เป็นพวกสายรัด
กล้องนี้อยู่ในกล่องที่ต้องกันฝน
กันฝนกันความชื้นกันน้ำอะครับ ก็แฟลชหนึ่งเซต
แต่ไม่กันหายใช่ไหม
ไม่กันครับ ก็อย่างที่บอกครับ คือถ้าได้รับขออนุญาตในพื้นที่ที่เป็นที่ที่
ครับ
พื้นที่วิจัยอะไรเงี้ยเราก็จะ
ครับ
ไม่ต้องห่วงเรื่อง
ไม่มีปัญหา
นักท่องเที่ยวมาจิกไป แต่ก็
ไม่มีปัญหา
เตรียมใจไว้เหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่ก็ซื้อเป็นมือสองนะครับ
ครับตัวกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แล้วก็มีอันนี้เป็นอันนี้สายซิงแฟลช อันนี้ก็เป็น สายแบตเตอรี่ครับ เวลาทำงานเราก็เปิดเหมือนปกติครับ
ข้างในมีแผงวงจรอันนี้คือเป
ใช่ครับ อัน็นี้เป็นแผงวงจรครับ
นแผงวงจรสำหรับ ทำงานด้วยวิธีอินฟราเรด
อินเทอร์เน็ตครับก็คือตัวจับคลื่นความร้อนคล้ายๆประตูฮะประตูอัตโนมัติ
ครับ อืม อืม อืม
แต่ต้องมาโมแผงวงจรนิดนึง ส่วนตัวกล้องนี่ก็เซตเหมือนถ่ายภาพธรรมดา
อืม ต้องวัดดวงกันสิเพราะว่ากลางวันกลางคืนสภาพแสงไม่เหมือนกันเลย
วัดดวงครับ แต่เราก็อาจจะพอเดาๆได้พฤติกรรม
ครับ ครับ
สัตว์ส่วนใหญ่อย่างเดิน
ครับครับ
มันก็จะเดินกัน ถ้าไม่เช้าตรู่
อืม
ก็ใกล้ค่ำอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ค่อยเดินเที่ยงโล่งๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี
ใช่ครับ อืมอืม
แต่ก็ถ้าเราตั้งไว้ที่มันสว่างมากๆในช่วงเที่ยงมันก็จะถ้าเกิดมีตัวอะไรเดินมามันก็จะสว่างโล่ง
อืม สว่างเกินไป
ก็จะแก้ไม่ได้เพราะมันเบิร์น
เบิร์นไปครับเบิร์นเกินไป
วัดดวงครับ
ทั้งเช้าเย็นข้อมูลทางเทคนิคถ่ายภาพเปิดหน้ากล้อง f stop speed อะไรเปิดเผยได้ไหม
ส่วนใหญ่ตั้ง manual ครับตั้ง manual
อ๋อเป็นเมนูไว้ครับครับ
แต่ว่าแฟลชเนี่ยตั้งเป็น TTL ก็จะประมาณ ถ้าอยากได้เฟรมที่มันหยุดก็จะใช้ ความเร็วชัตเตอร์ก็1/160อะไรเงี้ย
ครับครับ
F ก็ตั้งแต่ไล่ตั้งแต่7เดี๋ยวนะพี่ F ก็ จะไล่ประมาณ 7.1 ถึง 8 อะไรเงี้ยครับให้มันถ่ายทั้งภาพ คือ feeling มันเหมือนถ่ายภาพ
อืม
landscape อะพี่ แต่เพียงแค่ว่าเราลองลุ้นว่า
อืม
ให้มีสัตว์เดินมาเป็น foreground แล้วก็เซตระยะโฟกัสให้มันได้
อืมอืม อืมอืม อันนี้คือเราเช็คโฟกัสก่อน
ใช่ครับ
นี่เราอยู่นี่
ครับ
เราก็ถ่ายรูปกันไปเรื่อย
ใช่
เราลอง
ปกติใช่ไหมเราก็จะ
เดินผ่านอ่ะ
จินตนาการดูว่า
อ่าอ่าอ่า
สัตว์
อ่า
สี่เท้ามันเดินไงแล้วก็เดิน
อ่าอ่า
ปกติสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันประมาณนี้พี่ แล้วมันก็จะหันมาเอานิดนึง
อ่า
แล้วกล้องก็จะดันไปแล้วมันก็ปึ๊บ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 ไปเรื่อย
<laughs> เดี๋ยวจะมีภาพจากกล้อง
ใช่
<laughs> ให้ดูกัน
เนี่ย
วันนี้ครับเราเข้าเช้ากว่าทุกวันเลย ก็ได้เห็นอะไรแปลกๆ มีหมอกเยอะมากเลย มีทุกอย่าง ยกเว้น subject ตอนช่วงเช้าก็
เราก็ภาวนานะพี่นะช่วงหมอกสวยๆเนี่ยโหน่าจะมีตัวอะไรสักตัวเดินลงมา
ใช่โอ้แบบ ใช่ มีอะไรสักตัวเนี่ย ลงมานี่แจ่มมากเลย แล้วก็หมอกมันขึ้นทั้งโป่งเลย แล้วก็จนหมอกหมดจนแดดมา พระเอกตัวแรกก็เหมือนเดิมเก้งครับมาสองตัวมั่งมาตัวหนึ่งมั่ง
โอเค
มีเขาไม่มีเขา ของผมอ่ะมันมาเล่นน้ำมันร้อนมากเลย
อืม
เดินมาแล้วก็มาเล่นน้ำตรงข้างหน้าบาย ห่างไปสัก12 เมตร ใกล้มาก
น่าสงสารมันนะมันคงร้อนจัดอ่ะเข้าใจความรู้สึกมันเลย
ปากอ้าตลอดเลยแล้วลิ้นห้อย
แล้วตัวมันแบบเหมือนกระตุกกระตุกนะตัวลูกนี่เหมือนแบบโอ้โหแบบเหมือนมันขาดน้ำฮะ
ครับ ใช่
ใกล้ๆจะเป็น heat stroke อะ
ผมดูเวลาก็5 โมงปลายๆจะ6 โมงแล้ว ก็กะว่า เอ้เผื่อลุ้นกระทิงก็เลยนั่งรออีกสักพักหนึ่ง ปรากฏว่า6 โมงเอ้ย5 โมง 57 นาที ไอ้นกกระแตแต้แวดมันร้อง ร้องเสร็จผมก็เอ๊ะสงสัยไอ้ตะกรวดมา เพราะว่าตอนกลางวันมันมาทีหนึ่ง นกกระแตแต้แวดจะไล่ตี ปรากฏว่าเอ๊ะมองไม่เห็นทีแรกเนี่ยเห็นนกกระแตแต้แวดกับนกยูง แต่นกยูงมันก็วิ่งหนีกระแตแต้แวดก็ยังร้องอยู่ พอมองโฟกัสไปข้างหลังไปเป็นเสือดาว แล้วโชคดีผมยังไม่ได้เปลี่ยนเลนส์ไงก็เป็นเลนส์500ต่อ 1.4 อยู่ ก็ได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็ได้ภาพเคลื่อนไหวด้วย มันก็มองแล้วก็พอกระแตแต้แวดบินเข้าไปก็แยกเขี้ยว แล้วก็เดินไปจนมุมผมถ่ายไม่ได้เนี่ยต้นบอนบัง แล้วก็ลับไปหายไปข้างหลัง ออกมาเสร็จเฮ้ยโน้ตได้แจมๆแน่เลยเดินตัดข้างซ้าย ปรากฏว่ามุมทางด้านโน้ตมันบังครับ มันมีต้นไม้บัง
มันไม่ได้บังอะพี่ทีวีผมอาจจะไม่ได้ดูผมก็แบบเห็นแล้วล่ะไอ้นกมันนกกระแตแต้แวดมันร้องเห็นนกยูงวิ่งเห็นอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
อืม
ผมก็อาจจะโฟกัสไปทางหัวโป่งข้างบนนะแล้วก็ไม่ได้แบบคิดว่าจะมีตัวอะไรโผล่มามุมเฉียงตรงเนี้ย
อืม แล้วผมมาใกล้ด้วยนะ
เออมันอาจจะใกล้เกิน
คือมาทางเดียวกับช้างที่เดิน่เมื่อวันก่อน
ที วันก่อนที่เราไป เห็นแล้วแทบช็อกเนี่ยคือพี่ก้องเล่ามาทุกอย่างดีทุกอย่างเสียอย่างเดียวผมไม่เห็น
อืม ใช่ <laughs> ผมทรมานมากอยู่ในบางไพรอ่ะ คือผม เมื่อวานตอนเช้าหนาว แล้วก็ไซนัสขึ้น เนี่ยเสียงยังอู้อี้อู้อี้อยู่เลย แล้วร้อนมาก วันนี้ ในบางไพรผมดูเช็คอุณหภูมิอ่ะ39 เดี๋ยวพรุ่งนี้วันสุดท้าย ผมก็จะเข้าไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะออก พรุ่งนี้ต้องออกเร็วหน่อยเพราะเราต้องเดินกลับออกไปข้างนอก แล้วก็ ของจะเยอะมากเลย เพราะว่าเจ้าหน้าที่สลับออกไปบ้างแล้ว ก็จะเหลือแค่เข้ามารับคนหนึ่ง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุ้นอีกวันหนึ่งครับว่าจะเจออะไร
ก็ต้องลุ้นหนักหน่อยพี่ว่าเราออกเร็วอ่ะ
ฮะ ใช่
3-4 โมงก็ต้องออกอ่ะ ก็ไม่แน่เรื่องแล้วแต่ดวง
ใช่